คืออย่างที่ไอซ์ไปลงพื้นที่มาในหลาย ๆ พื้นที่เนาะ มันจะมีของที่ถูกสร้างแล้วทิ้งร้าง ของที่สร้างไม่เสร็จ อย่างภาคใต้อย่างเงี้ยไอซ์คิดว่านะ คือเป็นภาคที่ผู้รับเหมาทิ้งงานหนักมาก เพราะว่ามันหักหัวคิวกันแบบ
โดยเฉพาะสามจังหวัดนะ เพราะว่าวิธีการจัดซื้อจัดจ้างมันก็พิเศษด้วย
โคตร เออ คือแบบมันโคตรพ่อโคตรแม่แบบ เนี่ยมันคือสิ่งที่เราเห็นเราเลยรู้สึกว่า ถ้าเราไม่ยุติวงจรอุบาทของการคอร์รัปชันน่ะ ซึ่งเป็นเรื่องยากมากนะ เพราะคนในประเทศนี้เชื่อไปแล้วว่ามันแก้ไม่ได้หรอก มันทำอะไรไม่ได้หรอก มันเป็นสิ่งที่แบบเราจะต้องส่งต่อสังคมแบบนี้เนี่ยให้ลูกหลาน แต่พรรคประชาชนเราบอกว่าไม่ มันแก้ได้ มันแก้ มันแก้ ประเทศนี้เนี่ย มัน มันแก้ไขได้ เราสามารถที่จะล้างบางการทุจริตคอร์รัปชันได้จริงๆ แต่เราต้องมีรัฐบาลที่มีเจตจำนงในการทำเรื่องนี้จริงๆ มันเหมือนเรื่องอื่นๆ เรื่องยาเสพติด เรื่องสแกมเมอร์ ทุจริตคอร์รัปชันก็เหมือนกัน คือถ้าคุณมีรัฐบาลที่มีส่วนเกี่ยวข้อง หรือคนในรัฐบาลที่มีส่วนเกี่ยวข้องกับเรื่องนั้นๆน่ะ คุณไม่สามารถแก้ไขเรื่องนั้นๆได้ เหมือนเรื่องสแกมเมอร์ เหมือนเรื่องยาเสพติด เรื่องการใช้งบประมาณก็เหมือนกัน ถ้าผู้มีอำนาจยังมีส่วนรู้เห็นอยู่อ่ะ คุณไม่สามารถที่จะแก้ไขปัญหาเรื่องนี้ได้